สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำสามชั้นตุ๋นเกี้ยมฉ่ายกัน แต่ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำแบบหวาน ซีอิ๊วขาว กระเทียมโขลก น้ำตาลปี๊บ หมูสามชั้น ที่ขาดไม่ได้เลยผักกาดดองหรือเกี้ยมฉ่ายนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการต้มหมูสามชั้นก่อนนะคะ ตอนนี้ตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ หมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะใส่ลงไปต้มเลยค่ะ หมูสามชั้นเราก็จะหั่นชิ้นเป็นท่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดค่ะ ตอนนี้หมูที่เราต้มไว้นะคะ ก็สุกประมาณ 80% แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาพักไว้แล้วนำไปตากแดดค่ะ เราปิดแก๊สกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส้อมนะคะ จิ้มตรงส่วนหนังนิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ วิธีการทำเราจะทำเหมือนหมูกรอบเลยนะคะ แต่ว่าเราจะแค่เอาไปตากแดดให้แห้งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยนำไปทอดก่อนนำไปตุ๋นค่ะ ส้อมจิ้มตรงหนังเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจิ้มให้หมดทุกอันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตากแดดกัน นี่คือหมูสามชั้นที่เราต้มแล้วเอาไปผึ่งแดดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดค่ะ เราใส่น้ำมันเลยนะคะ เราไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาหมูใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะทอดให้หมูสามชั้นนะคะ มีความฟูนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปตุ๋น มีให้มันรู้สึกแบบพองหนังพองๆนิดนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้หนังเราก็เริ่มพองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการตุ๋นกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการผัดเกี๊ยมฉ่ายกันก่อนเลยค่ะ กระเทียมค่ะ เราผัดให้กระเทียมหอมก่อนนะคะ เกี๊ยมฉ่ายค่ะ ตอนเราซื้อมานะคะ แล้วเราล้างนะคะ ประมาณ2น้ำนะคะ เอาความเค็มออกนิดหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เราใส่ไปประมาณ1ก้อนนะคะ ซีอิ๊วดำแบบหวาน ใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดนะคะ น้ำตาลปี๊บยังไม่ละลาย ค่อยๆผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ ซีอิ๊วขาว 2ช้อน ซอสปรุงรส 3ช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บเราเป็นก้อนให้น้ำตาลละลายนิดนึงกันค่ะ น้ำตาลปี๊บเราละลายแล้วนะคะ เอาขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นในหม้อนี้นะคะ เอาหมูสามชั้นนะคะ วางเรียงในหม้อเลย นี่หมูที่เราซื้อมาชิ้นจะมีชิ้นเล็กด้วยนะคะ ผักกาดดองที่เราผัดไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ให้ท่วมหมูเลยนะคะ แล้วเราจะทำการตุ๋นนะคะ ทิ้งไว้ด้วยไฟอ่อน ให้น้ำงวดลงนะคะ ตุ๋นทิ้งไว้เลยค่ะ ประมาณ2ชั่วโมง ค่ะนี่เราก็ตุ๋นมาครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะสามชั้นตุ๋นเกี้ยมฉ่ายตอนนี้หมูสามชั้นเราก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสามชั้นตุ๋นเกี้ยมฉ่ายก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ